มาค่ะวันนี้นะคะจะพามาดูขั้นตอนของการดูแลผิวหน้านะคะด้วยชุดอควาเซนนะคะซึ่งนุชใช้มาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องยาวนานหลายปีมากเลยทีเดียวนะคะจะเห็นว่าผิวนะคะค่อนข้างเรียบขาวใสนะคะในทุกๆปีที่เราอายุมากขึ้นนะคะแต่ผิวกลับย้อนวัยนะคะซึ่งตัวเองนะคะส่วนตัวนะคะประทับใจนะคะไม่เคยไปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเลยนอกจากชุดอควาเซนนะคะเช้าๆแบบนี้ค่ะล้างหน้าเสร็จนะคะอย่าลืมนะคะเราจะต้องใช้โทนเนอร์ค่ะเพื่อปรับสภาพผิวหน้านะคะฟื้นฟูโครงสร้างผิวข้างในให้สมดุลก่อนที่จะลงครีมบำรุงนะคะ อควาเซน Hydrating Toner ตัวนี้นะคะค่อนข้างแตกต่างนะคะจากเขาเรียกผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดนั่นก็คือเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะตัวหนึ่งที่มีประสิทธิภาพเกี่ยวกับการฟื้นฟูโครงสร้างผิวหน้าแล้วก็โครงสร้างผิวจัดสมดุลผิวของเรานั่นก็คือตัวสารแอนทรัคซิทีนนะคะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าแบคทีเรียใต้ธารน้ำแข็งเลยทีเดียวนะคะเขามีคุณสมบัติอย่างที่บอกไปค่ะฟื้นฟูโครงสร้างผิวปรับสภาพผิวหน้าจัดสมดุลผิวหน้ากำจัดนะคะสิ่งสกปรกที่อาจจะหลงเหลือจากผิวหน้าเราที่สำคัญนะคะเขาไม่แห้งตึงเพราะเขาไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะทำให้ผิวหน้าเรานะคะเตรียมรับกับครีมบำรุงแล้วก็ทำให้ครีมที่เราจะลงในขั้นตอนต่อไปซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวนุชจะมาเช็ดให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งล้างหน้าเสร็จเดี๋ยวก็คือมาใช้ให้ดูเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะต้องปรับสภาพผิวหน้าทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะหยดโทนเนอร์นะคะลงไปในสำลีนะคะเราก็จะทำการลากเบาๆค่ะ ไม่ต้องไปกดแรงนะคะเพราะว่าบางที สภาพผิวหน้าของแต่ละคนนะคะในช่วงแรกก็อาจจะมีการปรับสภาพผิวก่อนนะคะอันนี้นุชเพิ่งล้างหน้าเสร็จเมื่อสักครู่นะคะ อาบน้ำเพิ่งเสร็จ เมื่อเราลงนะคะ โทนเนอร์เสร็จแบบนี้แล้วนะคะเช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะก็ต้องแน่นอนค่ะตามด้วยครีมบำรุงนะคะ ทุกวันนะคะนุชก็จะใช้ตัว อควาเซนค่ะ Hydrating Hydrating Cream ในเวลากลางวันนะคะซึ่งเป็นครีมที่เนื้อบางเบาค่ะเขาทำมาจากนะคะ โปรตีน hydrolysate จากนมนะคะแล้วก็จะมีเปปไทด์นะคะซึ่งช่วยเขาเรียกว่ากระตุ้นค่ะการสร้างคอลลาเจนผิวนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ายกกระชับผิวหน้าช่วยลดเลือนริ้วรอยเราทำให้ผิวเรานะคะขาวใสนุ่มชุ่มชื้นนะคะนานๆไปนะคะฝ้ากระที่ผิวหน้าเราก็จะค่อยๆจางลงเพราะว่ามีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังชั้นในขึ้นมานะคะอันนี้ก็คือใช้ครีมนะคะให้ดู ตะกี้นุชใช้พายตักนะคะให้เห็นเนื้อครีมนะคะเป็นแบบนี้เนื้อครีมเขาละเอียดบางเบานะคะ ทำให้สามารถเขาเรียกว่าซึมสู่ผิวนะคะได้ง่ายนะคะ แล้วก็ ไม่เขาเรียกว่าไม่ทิ้งความมันเหมือนครีมทั่วไปที่ไว้ที่ ที่ผิวชั้นนอกเท่านั้นนะคะ Aquasense Hydrating and Lifting Cream เนี่ยเขาซึมนะคะเข้าสู่ผิวหนังชั้นในได้ดีเพราะว่าด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เขาใช้นำมาผลิตนะคะ โมเลกุลก็ค่อนข้างเล็ก เราก็ลูบขึ้นไปนะคะ ในวัยที่อายุมากขึ้นนะคะผิวก็จะเสื่อมลงในทุกๆปีนะคะถ้าเรานะคะไม่รีบเขาเรียกว่าฟื้นฟูหรือว่าบำรุงผิวนะคะต่อไปผิวก็จะแห้งกร้านแล้วก็มีริ้วรอย <coughs> เกิดขึ้นได้ง่ายนะคะทำให้เรานั้นกลับมาฟื้นฟูยากนะคะตัว ชุดอควาเซนของ Shuang hor นะคะเขาใช้ส่วนประกอบที่มาจากธรรมชาติเป็นหลักนะคะแล้วก็ใช้เทคนิคการผลิตที่เขาเรียกว่าโมเลกุลค่อนข้างเล็กทำให้ซึมสู่ผิวได้ค่อนข้างดีนะคะการฟื้นฟูก็ค่อนข้างดีอย่าลืมนะคะเมื่อเราปรับสภาพผิวหน้าด้วยโทนเนอร์แล้วนะคะอย่าลืมตัว ครีมบำรุงตัวกลางวันนะคะนั่นก็คือ Hydrating and Lifting Cream นะคะฟื้นฟูนะคะผิวนะคะยกกระชับผิวแล้วก็ที่สำคัญช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้ผิวนะคะขาวใสไม่มีริ้วรอยนะคะเมื่อลงครีมบำรุงไปแล้วแน่นอนนะคะอย่าลืมค่ะที่จะตามมาด้วยทุกวันนะคะแดดเมืองไทยร้อนมาก นุชก็จะลงด้วย Aquasense นะคะ sunscreen ตัวนี้นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบห้านะคะ พี เอ นะคะ plus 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 สาม plus นะคะนั่นก็หมายถึงว่าเขาป้องกันนะคะสาร ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้ด้วยป้องกันแสงแดดที่จะมาทำลายผิวเราโดยตรงนะคะแล้วก็ยังช่วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วยปกป้องนะคะผิวเรานะคะไม่ให้มีริ้วรอยได้ดีด้วยนะคะสารกันแดดของเขานะคะทำมาจากไทเทเนียมและซิงค์ออกไซด์นะคะซึ่งโมเลกุลเนี่ยอยู่ในระดับอัลตราโมเลกุลเล็กมากค่ะ เดี๋ยวก็มาใช้ครีมกันแดดกันต่อเลยนะคะ เนื้อครีมก็ สามารถเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเนื้อที่พร้อมที่จะทำให้เราลง เมคอัพต่อไปได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราก็แต้มลงไปนะคะ ในระหว่างวันนะคะเราสามารถใช้ครีมกันแดดนะคะทาทับเครื่องสำอางที่เราลงไปได้นะคะเขาป้องกันน้ำนะคะป้องกันเหงื่อได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญนะคะทำให้ผิวหน้าเราไม่มันไม่อุดตันบนผิวนะคะ สารกันแดดของเขาเหมือนที่บอกไปตัวไทเทเนียมและซิงค์ออกไซด์ตัวนี้มันจะสะท้อนแสงแดดนะคะไม่ให้กระทบกับผิวหน้าเราโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะปกป้องแสงแดดนะคะได้เป็นอย่างดีเติมได้ระหว่างวันที่สำคัญนะคะเขาสามารถที่จะใช้กับผิวกายได้เลยนะคะก็คือผิวกายได้ผิวหน้าได้เติมซ้ำกับทับเครื่องสำอางก็ได้ กันน้ำกันเหงื่อได้นะคะ แสงแดดเมืองไทยค่ะ เอส พี เอฟ สามสิบห้า ก็เอาอยู่นะคะ ที่สำคัญเหมือนที่นุชบอกไปเขามี พี เอ plus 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 นะคะป้องกันแสง ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ จากแสงแดดที่มาทำร้ายเราแล้วก็ป้องกันริ้วรอยที่เกิดขึ้นได้ดีด้วยนะคะ ที่เหลือเราก็อาจจะในระหว่างวันนะคะเราก็อาจจะใช้ตัว Aquasense Sunscreen นะคะ มาปกป้องผิวกายเราได้ด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะผิวหน้านะคะ เราก็ลูบไปที่แขนนะคะเผื่อ ป้องกันนะคะไม่ให้แสงแดดนะคะมาทำลายผิวเราแสงแดดนอกจากทำให้เขาเรียกว่าทำลายคอลลาเจนผิวทำลายผิวเราให้มีหมองคล้ำแล้วก็เกิดริ้วรอยได้แล้วที่สำคัญนะคะระวังนะคะแสงแดดที่ร้ายแรงเนี่ยเขาเรียกว่าร้อนแรงเนี่ยก็คือสามารถ ทำลายผิวถึงขนาดที่ทำให้เราเป็น มะเร็งผิวหนังได้ด้วยอย่าลืมนะคะกลางวันค่ะ ลงครีมบำรุงเสร็จนะคะก็ใช้ตัว Aquasense Sunscreen นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ plus plus ลงก่อนที่จะเมคอัพนะคะเห็นไหมคะว่าเราก็จะได้ผิวที่ไม่มันวาวที่สำคัญค่ะหน้าชุ่มชื้นด้วยนะคะเพราะว่าเขามีสารที่จะบำรุงผิวหน้าให้กับเราด้วยนะคะวันนี้นะคะกี่ตัวคะที่นุ่นแนะนำไปนะคะตัวโทนเนอร์ปรับสภาพผิวนะคะแล้วก็ตัวครีม Hydrating and Lighting Cream นะคะซึ่งเป็นครีมกลางวันนะคะแล้วก็ตามมาด้วยตัว ครีมกันแดดนะคะ Aquasense Sunscreen ค่ะเป็นชุดครีมบำรุงที่แนะนำเลยค่ะที่ใช้มาตลอดมาแล้วก็ตัวเองเป็นคนที่เห็นผลนะคะตอบโจทย์นะคะปัญหาของผิวนะคะ